ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หมดทุกคนเด้อ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮาสองคนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมาพบกับสองน้องแฝดบอมยูมื้อนี้เฮาสองคนบ่ได้ออกไปไสเนาะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่เฮาจะได้เฮ็ดเนาะบ่ฮู้ว่าจะทุกคนจะมักบ่เพราะว่าบอมกับยูจะมา reaction คลิปของประเทศไทยเนาะค่ะเว้าอีหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่าเป็นคลิปแรกของเฮาเฮายังบ่ฮู้อีหยังเนาะถ้าไผว่าเฮายังอ่ามีข้อบกพร่องตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเฮาพร้อมปรับปรุงเนาะ
ถ้าพวกเขาเฮ็ดผิดพลาดอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อว่าเพื่อตักเตือนพวกเขาว่าพวกเขาเฮ็ดหยังผิดพลาดได้เนาะแล้วถ้าไผมักก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาเด้อ
เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งพร้อมกันเนาะน้องบอมน้องยูก็ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งเนาะที่เฮาสิมาเบิ่งเปิดเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้อง
เป็นคลิปแรกเนาะแล้วก็เป็นคลิปพิเศษเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ
เฮาก็บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อเนาะเฮาสิมาเบิ่งพร้อมกันบัดนี้
คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้ากรุงเทพมหานครจะก้าวหน้าไปในทิศทางไหน จะมีอะไรเพิ่มเข้ามามั่ง และจะมีอะไรเปลี่ยนไปมั่งในกรุงเทพมหานครประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีโครงการใหญ่ๆ โปรเจกต์ยักษ์ที่กำลังสร้างในกรุงเทพมหานคร ซึ่งถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็จะเกิดการจ้างงานอย่างมหาศาล และกรุงเทพจะเป็นมหานครแห่งความรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตเมืองในฝัน กรุงเทพมหานคร
อันนี้จะเป็นสิบสิ่งเนาะอ่าระหว่างในอนาคตกรุงเทพมหานครจะเติบโตในขนาดใดเนาะ
อีกห้าปีข้างหน้า อีกสี่ห้าปีข้างหน้า
เออมีแล้วเนาะ <laughs> อีกสี่ห้าปีข้างหน้าเอามาฟังมันกันเลย
สิบ รถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบิน โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบินแบบไร้รอยต่อดอนเมืองสุวรรณภูมิและอุตภเปาหรือ The High Speed Rail Link three Airport Project เป็นโครงการระบบขนส่งมวลชน ที่ต่อยอดจากรถไฟฟ้าเชื่อมต่อท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงของประเทศไทย ดำเนินการโดยบริษัทรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมต่อสามสนามบิน นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในโครงการระบบขนส่งมวลชน ทางราง เชื่อมต่อคุนหมิง ประเทศจีน ไปยังสิงคโปร์เลยทีเดียว โดยระยะทางจากพญาไทไปสุวรรณภูมิ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตร ระยะทางจากดอนเมืองไปอุตภเปา สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร และระยะทางทั้งหมดรวม สี่ร้อยสิบสามจุดสอง กิโลเมตร ทั้งโครงการ โดยความเร็วของรถไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในตัวเมือง และ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงนอกเมืองนั่นเอง
เป็นการเดินทางสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง
สนามบินสุวรรณภูมิเฟสสอง เนื่องจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้บริการอันล้นหลาม จึงทำให้สุวรรณภูมิต้องขยายพื้นที่เปิดเฟสที่ สอง นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะปรับปรุงพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก และการบริการแก่ผู้โดยสารในด้านต่างๆ ดูเหมือนว่าโครงการนี้ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
อีกหน่อยหนึงก็สิเสร็จแล้วเนาะ
ใกล้ๆละใกล้ๆสิได้ขี่ละ
แปด โครงการนำสายสื่อสารลงใต้ดินในเขตกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครมีความประสงค์ที่จะดำเนินนำสายไฟฟ้า สายสื่อสารต่างๆ ในเขตกรุงเทพและเขตปริมณฑลลงใต้ดินทั้งหมด โดยใช้ระยะเวลาและแผนการทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตามประเด็นยุทธศาสตร์ สอง มหานครสีเขียว เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครสำหรับคนกรุงเทพเองก็น่าจะเห็นถนนบางพื้นที่ที่ไร้สายไฟ และในอนาคตกรุงเทพมหานครก็จะไร้สายไฟอย่างแน่นอน
ค่ะ
เจ็ด เมกะซิตี้บางนา โดยเมกะซิตี้ได้รวมเอาโซนที่พักอาศัย อาคารสำนักงาน โรงเรียน โรงแรมมาเข้าอยู่ด้วยกัน โดยในส่วนต่อขยายเฟสแรก จะเป็นในส่วนของเมกะฟู้ดวอล์กเป็นอาคารใหม่ รวมร้านค้า ร้านอาหาร โดยมีอาคารจอดรถถึง เจ็ด ชั้นเลยทีเดียว และต้องรอดูต่อไปว่าเฟสต่อๆไปจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีก
คักเนาะ ว่าแล้วค่ะผู้ส้ม
งาม
หก The Forestias โดยคอนเซปต์ของโครงการนี้ก็ตามชื่อเลย Forestias คือจะเป็นเมืองผสมผสานกับป่าสีเขียว โดยพื้นที่สีเขียวเนี่ยมีมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยจะเป็นพื้นที่ป่ามากกว่า สามสิบ ไร่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นที่อยู่อาศัย ทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว รวมไปถึงที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นพื้นที่ของอาคารสำนักงาน โรงแรม โซนร้านค้า Medical Center และโรงเรียนอนุบาล เรียกได้ว่าโครงการนี้อีโคสุดๆ ต้องรอลุ้นละว่าถ้าโครงการนี้เสร็จหน้าตาจะเป็นยังไง จะหวือหวาสักแค่ไหน ต้องรอลุ้นกัน
ต้องรอลุ้นกัน
ห้า True Digital Park โดยในโครงการนี้จะเป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่ในเครือ ซี พี อย่าง เอ็ม คิว ดี ซี ที่ ที่จะเน้นในด้านอสังหาริมทรัพย์ และกลุ่ม True จึงได้ออกมาเป็น True Digital Park ที่รวมทั้งออฟฟิศ Digital True Park Campus โดยมีความสูงถึง สิบหก ชั้น นอกจากนี้ยังมีคอนโดมิเนียม โดยในเฟสแรกก็ได้เปิดให้ใช้บริการไปเป็นที่เรียบร้อย และปัจจุบันยังมีพื้นที่เหลืออีก สิบเจ็ด ไร่ในการพัฒนาในอนาคตอีกต่อไป
เบิ่งไปยิ้มไปตามเนาะ คือ อืม อนาคตทุกคน
สี่ Dusit Central Park โครงการนี้จะเป็นการร่วมมือระหว่างดุสิตธานีกับเซ็นทรัลพัฒนา
สวยงามมากๆ เลย
ซึ่งฐานของอาคารจะเป็นศูนย์การค้ากลุ่มเซ็นทรัล มีจำนวนกว่าแปดชั้น
สูงขนาดเลย อืม
พื้นที่รวมกว่า แปดหมื่น ตารางเมตร ส่วนในอาคารจะประกอบไปด้วย โรงแรมดุสิตธานีด้วยความสูงถึง สามสิบเก้า ชั้น อาคารที่พักอาศัย อาคารสำนักงาน Central Park Office สูงกว่า สี่สิบสาม ชั้น โดยโครงการทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโครงการตั้งอยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินี น่าจะเป็นโครงการที่วิวสวยอีกโครงการหนึ่งเลยก็ว่าได้ สาม The Grand Rama Nine สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการการ Mixed Use ที่มีทั้งคอนโด อาคารสำนักงาน อาคารศูนย์การค้า โรงแรม โดยโครงการนี้ก็ได้สร้างเสร็จไปบางส่วน ยกตัวอย่างเช่น Central Plaza Grand Rama ไนน์ ส่วนสิ่งที่เป็นฮือฮามากที่สุดนั่นก็คือตึก Super Tower ที่จะเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยความสูงถึง หกร้อยสิบห้า เมตร มีจำนวนชั้นทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั้น โดยหลายๆคนก็รอคอยตึกนี้ว่าเมื่อไหร่จะเริ่มก่อสร้างสักที ถ้าโครงการนี้เสร็จแน่นอนจะเป็นตึกแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ สอง One Bangkok ด้วยขนาดที่ดินที่มีขนาดใหญ่ทำให้มีพื้นที่สร้างอาคารได้มากถึง สิบ อาคาร ทั้งสำนักงาน โรงแรม ที่พักอาศัย และอาคารหอประชุม โดยไฮไลท์ของโครงการนี้นั่นก็คือตึกพิกุลทาวเวอร์ ที่จะเป็นตึกที่สูงที่สุดที่มีความสูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เมตร จำนวนชั้นมากถึง เก้าสิบสอง ชั้น ซึ่งถ้าหากซูเปอร์ทาวเวอร์ยังไม่ได้ก่อสร้าง ตึกพิกุลทาวเวอร์ใน One Project จะเป็นตึกที่สูงที่สุดของไทยไปโดยทันที นอกจากนี้โครงการ One Bangkok ยังมีพื้นที่สีเขียวมากกว่า ห้าสิบ ไร่ โดยปัจจุบันก็ได้เริ่มก่อสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ และจะเปิดเฟสหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเปิดทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าสร้างเสร็จน่าจะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ โดยสถานีกลางบางซื่อ หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ บางซื่อ Grand Station เป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟหลักของประเทศไทย เพื่อทดแทนสถานีกรุงเทพ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าหัวลำโพง โดยสถานีกลางบางซื่อมีกำหนดเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีหน้านี้เอง พร้อมกับเส้นทางรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง โดยสถานีกลางบางซื่อก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลากว่า แปด ปี ซึ่งถ้าสถานีกลางบางซื่อก่อสร้างสำเร็จจะเป็นสถานีรถไฟแห่งใหม่ของประเทศไทย และเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นพี่ใหญ่ในการใช้การระบบขนส่งทางรางในอาเซียน โดยในสถานีกลางบางซื่อจะประกอบไปด้วย ยี่สิบหก ชานชาลา และดูเหมือนว่าอาคารตึกต่างๆ ก็น่าจะเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ก็เหลือแค่วางแผนระบบไฟฟ้าต่างๆ ก็น่าจะเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับ สิบ โครงการที่แอดได้กล่าวไป แน่นอนว่าโครงการที่กำลัง
กะบึ้งบึ้งไปเนาะทุกคนอืมก็ยิ้มไปพร้อมเนาะ
แม่น
อีกบ่โดนกะสิแล้วแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะกะ
เป็นแผนอนาคตเนาะทุกคน
แม่นเป็นแผนการในอนาคตอีกอีกประมาณอ่ะจักปีก็น้องบอม
งามหลายคัก อีกประมาณสี่ห้าปีทางหน้า
แม่นอีกประมาณสี่ห้าปีข้างหน้าเนาะก็สิเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถ้าว่ามีบุญเนาะก็อยากลองไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเบิ่งเนาะทุกคน
จากสองสามเดือนเบิ่งเนาะ <laughs> ไปเที่ยวให้มันคุ้ม
มันยังน้อยไปอีกสองสามปีพุ่นแหละ
ค่า
ประมาณว่าถ้าว่ามีบุญเนาะอยากไปเที่ยวอยู่ประเทศไทยอยากไปอยู่ประเทศไทยเนาะเป็นประเทศที่อ่าพัฒนาขึ้นเนาะทุกคนเป็นประเทศที่พัฒนาอย่างว่องไวเนาะก็ถ้าไผได้ไปก็คือว่าคือถูกใจและติดใจแหงเนาะเป็นประเทศไทยเนาะ
แม่น
บอมกับยูก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่งที่อยากไปเนาะ
แล้วก็เป็นอ่าการเดินทางก็สะดวกเนาะทุกคน เพราะว่าอนาคตต่อไปก็จะมีไฟ
รถไฟ
รถไฟฟ้าแล่
มีแต่ไฟฟ้า
<laughs> มีรถไฟฟ้าแล่นแล้วก็สะดวกในการขี่ขี่อันรถขี่อัน
ขี่รถไฟ
เออบ่แม่นขี่รถรถรถไทยเออภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าอันเดยวก็
รถเด้อ
รถใหญ่
รถยนต์
เออ สะดวกในสบายในการขี่รถยนต์เนาะขี่รถไฟมันจะสะดวกสบายแล้วก็เลี้ยวไปแบบเห็นอีก ถ้าจะให้สะดวกสบายหลายกว่าก็คือขี่ยนต์เพื่อทุกคน
เดี๋ยวคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูกะสิจบไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าไผ่มากในการเฮ็ดอา reaction คลิปคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้บอมกับยูกับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวถ้ามักแล้ววิดีโอนะเราจะมาเฮ็ดใหม่เนาะ
แม่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะว่าอยากให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปหยังแด่แล้วก็อยากให้น้องบอมน้องยูเปลี่ยนแปลงอีหยังแด่ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ
เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย